สวัสดีครับ ผมช่องไอป่า1994นะครับ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนท่อหม้อน้ำนะครับ ใส่ใน City ปีของผม 1997 นะครับรุ่นเก่าเนาะ นี่นะครับของเคยแบบนี้เลยท่อก็เก่าแล้วนะครับ ตามอายุการใช้งานเนาะมีเส้นนี้นะครับ แล้วก็เส้นนี้นะครับ ผมสั่งของใหม่มานะครับ ราคา 190 บาทนะครับ2เส้น เดี๋ยวแกะให้ดูกันนะครับ นี่นะครับ แกะมาเนาะ เหมือนผมจะกดสั่งเกินไปอันนึงนะครับแพงไปหน่อย <laughs> นี่นะครับ ก็บนซิตี้นะครับ 92198 นะครับ อันนี้เขียนซีบิกแต่คือสามารถใส่ได้นะครับ เป็นยี่ห้อของแบรนด์นี้นะครับ นิโคโยน่าจะใช่นะ โอเคที่ท่อน้ำล่างเนาะ โอเค ทั้งหมด190 บาทนะครับ ถ้าเดี๋ยวไงผมเปลี่ยนให้ดูเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดู ต่อนะครับ นี่ของเก่าเนาะ นี่นะครับ ของเก่ากับของใหม่ ก็อันนี้เป็นของผมมัน ของเทียบนะครับ มันอาจจะไม่ตรง 100% ก็เดี๋ยวจะมาพลิกแพลงใส่ให้ดูกันนะครับ ผมสั่งมา190 บาทครับ บนล่างเนาะมันถูก โอเคเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนให้ดูกันนะครับ ครับก็เดี๋ยวมาต่อด้วยท่อหม้อน้ำล่างนะครับ นี่เนาะ ก็คือท่อหม้อน้ำล่างต้องแกะพัดลมตัวนี้นะครับ แต่ทีนี้ผมพอดีผมเปลี่ยนหม้อน้ำผมเลยทีเดียวเลย ก็คือแกะ น็อตตรงนี้ครับ2ตัว แล้วก็ซ็อกเก็ตชุดไฟอันนี้เนาะ ยกพัดลมออกมาได้เลย แล้วก็จะเห็นท่อน้ำล่างนะครับ เนาะ แกะอันนี้นะครับกับอันนี้เนาะ ออกได้เลยนะครับ นี่นะครับ แกะออกมาแล้วเนาะ ของเก่ากับของใหม่สองก็ใกล้เคียงกันอยู่ ก็เดี๋ยว มาเปลี่ยนก็จะรีวิวของให้ดูกันนะครับ ว่าใช้ได้หรือไม่ได้นะครับ นี่เนาะ ก็ถือว่ายากพอสมควรนะครับ เหนื่อยอยู่ โอเค เดี๋ยวติดตามกันนะครับ